สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับทีมงานสายแบก สายแบกคีอายครับ สีล้อกลางสีนนครับ แกมันไปลงแป้ง สีล้อกลางอยู่ประมาณน้ำหนักอยู่ประมาณ อยู่ประมาณสามตันแปด คีอายอยู่ประมาณ <laughs> น้ำหนักอยู่ประมาณ ไอ้สามตันสองถึงสามตันสามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นเฉินหลงครับ กำลังขึ้นเฉินหลง ถ้าเบิ่งเฉินหลงครับว่าสีได้จักตัน ใช้รถยกขึ้นครับ
ของมันเด้อ ตัดกระโถเด้อเก็บต้นเด้อ
ถ่ายเห็นยังไงนี่
<laughs> โอ้ย โอ้ยภาพสั้นเบิดเลยนี่นะ
เอาคนละชมเลยพี่ นะ นาทีน คนละชมเลยจะแล้วไว้
ตอนเช้าบ่ ฮะเช้าบ่ ไป
โอ้
สามสิบห้าสามหก แล้วทั้งหมดทั้งหมดสามสิบ ได้ผ่านแล้วนะ
ตัวนี้อยู่กับฟาสสิบครับ ฟาสสิบเฉินหลง เฉินหลงครับมิตซู เกากึกครับรุ่นนี้
นี่ผ่าพี่
หายาก
ห้าห้า
ฮะ
ห้า
ผ้าอยู่ไส
ทางรถ
ห่างได้เลยนะ
อันเพื่อละสี่ตัน กลัวผู้
ใส่
จะทุน สี่ตันสาม
ทั้งเบิดนะ
อืม
ใส่ผ้านะข้างใด
ในเบาะนี่ข้างเบาะว่าอยู่ข้างเบาะนี่
โอ้ โอ้ย ภาพสั่นขอโทษขออภัย โอ้ อยู่กับเฉินหลงรุ่นหายากครับ สุดยอดครับเฉินหลง ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วน่าจะประมาณห้าโมงกว่า ย่างหกโมงแล้วครับ เที่ยวแรกนะจักตันนะ
สามตัน
เที่ยวแรกนะ
สามตันหา
สามตันห้าผู้
หากิโล
โอ้ย มันนี่เต็มอยู่นี่นะ
ไหน
นี่นะ
เต็ม
สามตันขึ้น
เต็มอยู่
ยกมันเลย สี่เก้าครับ ยันมาสี่เก้า มันสีนน สวนนี่น่าจะประมาณหกไร่ได้มันอยู่ประมาณน่าจะ เศร้า เศร้าห้าตันครับ เศร้าห้าตันขึ้น มื้อนี้บ่ได้ออกเนาะเพราะว่าลงแป้งไอ้โควต้าเต็มแล้วน่าจะออกตอนเช้า ตอนเช้าช่วงเช้าน่าจะไล่กันออกเลยสามคัน มันทั้งเบิดน่าจะประมาณคันละสามตันกว่าน่าจะประมาณ มันน่าจะอยู่ประมาณสิบตันขึ้น ประมาณสิบเอ็ดตันนะ เหลืออีกสวนนี่สวนนี่ประมาณเจ็ดไร่ มัน งามอยู่ครับ ฉันลงครับแรงแรง ไปลงแถวบางยาไอ้ล้านน้อย
ไปแสง
จักตันบางยานี่นะ
ตันสามตัว
ตันสาม
ไปอยู่บ่
โอ้ยว่าว่าน่าสิไหวบ่
ฮะ
ขาดนเติบ
โอ้ย ไปสุดท้ายนะ
ถอยถอยเด้อ ถอยเขาล่องเลยก็ได้ซื้อเลยรักซื้อ
ถอยบ่
ฮะ
ให้เราถอยบ่
เออ
ซักถอยมานะ
ถอยไปแม่ห้องขึ้นรถอยู่ถอยอยู่
โดนละ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
โอ้
เข่งต้องจงก็ได้เข่ง
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับถอยรถก่อน
เอาก็เมื่อยเพราะเฮาแล่นดัง เอาบ่ได้พักได้ยังวะ